เห็ดเข็มทองก็หั่นเอาโคนออกไปแล้วเอาโคนเอารากออกไปแล้วนี่ก็ไปล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแบบนี้ เกลือ น้ำตาล พริกไทย น้ำเปล่า แป้งมัน แป้งสาลี นวดนี่จนแป้งเหนียวอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถอดถุงมือแล้วเกะกะยากใช้มือเปล่าแล้วกัน แป้งข้าวเกรียบนี่เราก็แบ่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาม้วนในฟลอยด์ แบบนี้ ม้วนเลย เก็บปลาย นึ่งไฟแรง30 นาที ครบเวลาแล้วก็เปิดเลย เย็นตัวลงแล้วเราก็จะมาหั่นนะครับหั่นบางๆนี่ทิ้งไปก่อนเลยนี่หั่นบางๆชึบ หั่นเสร็จแล้วก็มาเรียงไว้นะครับเรียงไว้ในตะแกรงเดี๋ยวจะเอาไปตากแดด ใส่ตะแกรงเสร็จแล้วก็จะมาตากแดดนะครับตากแดดจะจัดเลย3 ชั่วโมง ข้าวเกรียบเนี่ยไปตากแดดมาให้แข็งเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วข้าวเกรียบใส่ไป เหลืองกรอบแบบนี้เลยนะครับใช้ได้แล้ว ที่นึ่งก็ไม่ได้เอาไปนึ่งอย่างเดียวนะครับ เอาเป็นที่เก็บพักเสด็จน้ำมันได้ แบบนี้ ข้าวเกรียบเห็ดเข็มทองพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำพริกเผานะครับ นี่ เมนูนี้ไม่ใช่กับข้าวแน่นอน กับอะไรดี ข้าวเกรียบเห็ดเข็มทองขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ น้ำพริกเผาก็ โอเค ฟังเสียงสนั่นหูเลยนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้